ก็พาไปดูบรรยากาศโดยรอบมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงไปเจาะรายละเอียดเพราะว่าที่นี่เนี่ยกว้างใหญ่แล้วก็มีอยู่หลากหลายร้านค้าจริงๆนะคะ
ไอ้
ตอนนี้เนี่ยก็เลยมาขออนุญาตพูดคุยกับผู้จัดการทั่วไปของ
ครับ
Fish Village ก่อนค่ะ คุณประดิษฐ์เหลืองทองเจริญนะคะ ผู้จัดการทั่วไปตลาดกลางปลาสวยงามและสัตว์เลี้ยง Fish Village อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับพี่ประดิษฐ์สวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
วันนี้คุณประดิษฐ์จะเป็นทั้งคนที่ให้ความรู้ข้อมูล แล้วก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวเราด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับครับ
เริ่มต้นก่อนเลย เอาอย่างนี้ คุณผู้ชมที่ติดตามรายการเราต้องจำได้ว่าเราเคยไปงาน
อ่า
ที่มีต้นไม้น้ำมีกระบองเพชรมีปลา
อ่าที่ข้างทำเนียบ
ข้างทำเนียบอ่ะเราไปแล้วไปเจอที่นี่เป็น
ทำเนียบครับผม
Fish Village ก็ยังบอกว่า เอ๊ะ หมู่บ้านปลา เราสองคนก็ยัง
ยังงงใช่
อะไรคืออะไรยังงงๆ
ครับ
พอเข้าไปคุยต้องมา แล้วเราก็มาตามสัญญาจริงๆ
ฮะ
ครับผม
นะคะ
ครับครับ
ขอบคุณมาก
เอาเรื่องราวนิดนึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งการเปิดขึ้นมาร่วมมือกับใครอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คือผมเรียนเบื้องต้นว่าเอ่อเจ้าของพูดถึงเจ้าของสักนิดนึงฮะก็คือ
อืม
ครับ
ท่านอดีตสสแล้วก็อดีตสวนภินทรศรีสำพาง
ค่ะ
อ๋อครับผม
ท่านเปิดที่ตลาดศรีเมืองมาเนี่ยประมาณยี่สิบปี
อือฮึ
ก็มีการคล้ายๆกับว่าให้มีให้ประชากรในนั้นหรือว่าประชาชนที่มีอาชีพเกษตรกรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
อ๋อครับผม
ตรงนั้นประสบความสำเร็จแล้วท่านก็มองมาที่อำเภอบ้านโป่ง
โอ
นะครับแหล่งเนี้ยเป็นแหล่งที่มีการค้าขายและมี
้
อืม
การผลิตปลามากที่สุด
ที่สุด
นะจากการที่บอกว่าราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีสี่จังหวัดเนี่ยนะฮะ
อืม
อือฮึ
มีการเลี้ยงปลาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายโดยประมาณนะฮะ
โอ้ เยอะมากนะครับ
นับวันจะมากขึ้นมากขึ้น
ครับผม
แล้วก็รวมบ่อแล้วประมาณสัก สองหมื่น กว่าบ่อ
อ
แต่เฉพาะ
อืมื
ม
ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งเนี่ยมีประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บ่อ
โอ้โห
เจ็ดร้อยกว่าราย
เกินครึ่งนะ
นะเกินครึ่งเกินครึ่งเพราะนั้นถือว่าเป็นสภาพภูมิอากาศอะไรต่างๆที่มันเอื้ออำนวยต่างๆเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ย
ครับ เออ อืม
มีการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาสวยงามื
อ มครับ
นะครับเป็นแหล่งเลยของอำเภอบ้านโป่งท่านก็เลยมาเปิดที่นี่
เปิดที่นี่อ๋อครับผม
นะครับในพื้นที่ตอนแรกมีตลาดเดิมคือมีพื้นที่อยู่ประมาณยี่สิบไร่
ครับ
ค่ะ
นะครับท่านก็มองดูว่าด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านนภินทรนะฮะเจ้าของตลาดก็ซื้อที่ดินอีกเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบไร่
ครับผม โอ้โ
โอ้โ
นะฮะ
ห
ห
ก็สร้างอาคารเฉพาะอาคารปลาเนี่ยประมาณ สามหมื่นสองพัน ตารางเมตร
โอ้โหครับผม
นะครับตรงนี้ ก็จะมีที่เราเรียกว่าปลาหมู่บ้านปลาก็คือ Fish Village ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าฮะฟิเลต
แล้วเท่านั้นยังไม่พอเพราะต้องการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
เราก็มี Shop Village ขึ้นมาก็คือสินค้าจากสำเพ็งโบเบ้อะไรต่างๆพวกนี้เข้ามา
อืม
เรามีปลาสวยงามแล้วมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ
ฮะ
อ๋อมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
เพราะตลาดเราชื่อว่าตลาดกลางปลาสวยงามและสัตว์เลี้ยง
เรายังเดินไม่ถึง
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม
ค่ะ
ครับผม
นะครับสมาพันธ์สัตว์เลี้ยงของประเทศไทย
อืม
นะครับซึ่ง ขอพระบรมราชานุญาตขอถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็จะมาประกวดสัตว์เลี้ยงที่นี่ทั้งหมด
ครับ โอ้ ทั้งหมดเลยเช่น
โดยย้ายจากสวนสัมพันธ์มาอยู่ที่ฟิชวิลเลจตรงนี้ครับ
อ๋อ อ๋อผมจำได้ว่าที่สวนอัมพาเนี่ยเขาจะมีจัด
นะครับ
ประกวดสัตว์เลี้ยงเป็นประจำ
ประกวดสัตว์ทุกปี
ตอนนี้ย้ายมาแล้ว
อ๋อเขาก็มูฟมาอยู่ที่นี่เลยโอ้ใหญ่มาก
ครับโดยท่านวัลลภเจวรานนท์ได้ประสานกับท่านนวินทร์ประธานกรรมการบริหารตลาดบ้านโป่งนะฮะฟิ
อืม ครับ
ค่ะ
ชวิลเลจเนี่ยก็จัดที่นี่
อือฮึ
นะครับซึ่งมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ
อ๋อฮะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่
โอ
และท้ราบข้อมูลว่าจะนำสุนัขทรงเลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอะไรต่างๆมาโชว์ที่นี่ด้วยครับ
โอ้
ว้
โอ้โ
ครับผม
าว
ฮ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็เกี่ยวข้อง
คือท่านกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเมื่อวานท่านผู้อำนวยการกองก็มานะครับก็สนับสนุนให้เข้าอยู่ในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในกระทรวง
อือฮึ
เยี่ยม
พาณิชย์
โอ้ เยี่ยมเลย
นะครับแล้วก็กรมประมงกระทรวงเกษตร
เนาะ
อืม
นะครับซึ่งท่านปลัดกระทรวงได้มาเปิดงานประกวดปลาที่นี่นะครับตรงนี้เรามีกิจกรรมตลอดนะครับกิจกรรมตลอด
ครับ
นะภาครัฐเอกชนร่วมมือกันแบบนี้
อืม
ครับ
ค่ะก็จะส่งเสริมให้ตลาดตรงนี้เนี่ย
ครับ
ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นอีก
เป็นใหญ่เลย
ช่วงนี้เราสามคนแบ่งหน้าที่กันไปทำงานเพราะว่าที่นี่เนี่ยพื้นที่กว้างใหญ่มโหฬารมากๆนะคะตอนนั้นรับไม่ได้เรื่องของปลาร้านนี้เป็นร้านปลาแปลกชื่อร้านปองปลาแปลกนะคะก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะโทรสั่งก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่มาที่นี่ดีกว่ามันครบถ้วนนี่ปลามังกรเงินนะจ๊ะดูสิ ราคานะจ๊ะนี่สวยมากเป็นสีเงินอารามอาราทั้งตัวเลยค่ะถัดไปถัดไปนะคะก็จะมี bearded tiger สั้นนะราคา เก้าพัน บาทก็จะเป็นตัวร่างนี้ ดูสิอันนี้เป็น alligator longnose นะคะ เป็นปลาแปลกที่หายากนะคะส่วนอันนี้เป็นปลามังกรเงินสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงปลามังกรในสีสันที่เป็นสีเพียวๆเลยสีเงินสวยงาม เดี๋ยวไปร้านต่อไปค่ะร้านต่อไปเนี่ยเป็นร้านที่ทีมงานของ Fish Village เขาเตรียมไว้ให้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรเหมือนกันเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ถูกถูกมากอะราคาแบบถุงใหญ่ๆปลาสวยๆอย่างเงี้ยสี่สิบบาทห้าสิบบาทเพราะว่าอย่างเทปที่แล้วบอกไงคะว่าเขาไม่มีเรื่องของต้นทุนเรื่องของอะไรนะ พ่อค้าคนกลางไม่มีเรื่องของโลจิสติกที่จะต้องส่งไปที่ตลาดกลางใหญ่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยคือมาที่นี่เนี่ยราคาถูกเพราะว่าเป็นราคาต้นทุนจากเกษตรกรเลยเขาบอกว่ามาร้านปลาใหญ่แต่พี่ฝนนะคะถอดไวเลสเลยเราเป็นทีมงานที่ทำงานกันอย่างรวดเร็วคิดอะไรได้ทำทันทีนะคะไป มาค่ะ พี่ฝนสวัสดีค่ะ แนนนะคะที่นัดไว้อะย่อหน่อยแล้วกันเนอะโอ้โห อันนี้คืออะไรหมายถึงว่าตู้ปลาพี่เป็นขยายเหรอ
ไม่ค่ะ
มองมองกล้องมองกล้องพี่ฝนมองกล้อง มองกล้องไม่เขินไม่เขิน
ไม่เคย
นี่คือปลาใหญ่ มันตรงตัวมากนะนึกว่าเจ้าของชื่อใหญ่เป็นปลาร้านปลาใหญ่ไม่
ค่ะค่ะ ร้านปลาใหญ่ค่ะ
ปลาใหญ่อะ
มาก
มากอะไรมันจะมาโหร้านเลยขนาดนี้ปลาอะไรบ้างคะเนี่ย
มี Alligator ค่ะ
alligator
Alligator ณ เวลานี้คือใหญ่ที่สุดในวงการ ยาวประมาณเมตรหกสิบเซน
เอามาโชว์เอามาขายเนี่ย
ก็ขายค่ะ
ขาย
ขายค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็มันก็จะสูงนิดหนึ่งค่ะ เพราะเป็นปลาที่หายาก เขาจะยาวได้ถึง สอง เมตรอะค่ะ ณ ตัวเนี้ย
อย่างนี้บอกคุณผู้ชมเลี้ยงเพื่ออะไร
มันเป็น
มงคลไหมเป็นมงคลไหม
มันมันเป็นปลาสวยงาม แล้วเป็นปลาอายุยาวอะค่ะ ก็เหมือน อ่า Arapaima ทีนี้เราส่งลูกค้าไปแล้ว เขายาวได้ สี่ เมตรครึ่ง ถ้าอยู่ลุ่มน้ำอเมซอน
เสริมบารมี
ก็เป็นปลาอายุเยอะ อา อายุ ห้าสิบห้า ปีอะ ว่างี้ดีกว่า มันได้ค่ะ ปันปลาสวยงามที่สวย
อ๋อเลี้ยงได้ยาวๆเลย
ใช่
ก็ชุเกือบชั่วอายุคนอะ
ใช่ ยันลูกหลานคุณน่ะ
เนาะเฮ้ยโชว์ตัว อันนี้ปลาอะไรนะเออกระเบนกระเบน
อันนี้กระเบน กระเบนค่ะกระเบนเอสพีค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหนูว่าความกว้างมันเนี่ยน่าจะ
กระเบนเอสพี เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งอะ
ใหญ่ที่ ส ใหญ่ที่สุดแล้วกับทั่วไปอะค่ะ
ร้านพี่เน้นปลาใหญ่
ใหญ่ค่ะ
พี่ฝนให้เบอร์โทรศัพท์หน่อย
ศูนย์
ไม่ไม่โทรจีบนะโทรโทรโทรมาเนี่ย
<chuckles> เบอร์เบอร์ฝนก็ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สาม เก้า หก ศูนย์ หก ค่ะ
ใครสนใจอยากจะเลี้ยงปลาใหญ่เอาปลาใหญ่ไปเลี้ยงที่บ้านให้มันแบบเสริมบารมีหรือว่าอยากจะมีปลาที่อายุยืนๆอยู่ที่บ้านคุณเนี่ยแนะนำอันนี้ใหญ่จริงใหญ่แบบโอเวอร์ด้วย
อือฮึ
oversize มากขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนุกมากเลยอะค่ะคือนอกจากเรื่องของปลาเนี่ยที่นี่ยังจะมีเรื่องของอาหารเครื่องดื่มแล้วก็มีของเบ็ดเตล็ดมาขายด้วยเดี๋ยวต้องเสียเงินแน่นอนแต่เสียเงินร้านนี้ก่อนเพราะว่ามีคนฝากซื้อปลากัดมาที่นี่เป็นปลากัดป่า ลักษณะท่าทางแผ่เหมือนปลามังกรเลยปะ พี่วิทย์เคยบอกนั้นว่าปลามังกรที่ดีที่สวยงามจะต้องมีลักษณะแผ่ออกมา เหมือนกับปลากัดนี่ไง แต่นี่คือรางวัลชนะเลิศการประกวดปลากัดป่าพื้นบ้านระดับรางวัลขนาดนี้เดี๋ยวไปถามดีกว่าว่าเจ้าของเขามีวิธีการเลี้ยงดูยังไงนะคะ อันนี้พี่ไผ่ชื่อร้านว่า
กิติกรฟาร์มไทยแลนด์เบต้าครับ
ถามนิดนึงเราเป็นคนเพาะพันธุ์ปลากัดป่ามาเป็นคนราชบุรีเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ อ่า เป็นคนสุราษฎร์ธานีครับ ฟาร์มอยู่ที่สุราษฎร์ธานี แต่ว่ามาเปิดร้านอยู่ที่นี่
รู้ข่าวได้ไงเขามีฟิชวิลเลจที่นี่
ก็ อ่า Fish Village เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาปลากัดพื้นบ้านนะครับ
อ๋อ
ครับ ผมมาสัมมนากับ อ่า ที่ตลาด ก็เลยรู้
อือฮึ
รู้แนวความคิดนโยบายของตลาด ก็เลยตัดสินใจมาเปิดที่เนี่ย
เห็นด้วย
ครับ เห็นด้วยครับ
นะคะ ปลากัดป่าแตกต่างจากปลากัดทั่วไปยังไง หนูรู้จักคือปลากัดจีนปลากัดหม้อ
ครับ ปลากัดป่าของสายพันธุ์ดั้งเดิมของบ้านเรานะครับ ที่ ที่ ที่พบเจอแล้วที่พิสูจน์ อ่า แยก ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ยมีอยู่ ห้า ชนิด
ค่ะ
ครับ ก็คือตาม paper ที่อยู่ที่ด้านหลังที่ติดอยู่ข้างฝานะครับ
โอเคปลาปลากัดป่าดั้งเดิมมหาชัย
รูปรูปตอนพีกเขา
ปลากัดป่าสายพันธุ์ดั้งเดิมภาคกลางภาคเหนืออะไรเดี๋ยวไปดูภาพกันแต่ว่าที่สำคัญคืออยากทราบราคามันแพงกว่าปลากัดทั่วไปมากไหมอะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ก็แพงกว่าพอสมควร
อ่ะฮะแล้วมันเด่นกว่ายังไง
ครับ อ่า ก็ปลากัดป่าเนี่ยครับ มัน มันลักษณะเด่นของมันอยู่ที่สีสันที่ว่า อ่า มันจะตอน ตอนมันไม่พีกมันเหมือนไม่มีอะไรครับแต่พอพีกขึ้นมามันจะค่อย
อ่ะฮะ
ๆ ขับสี ขับสีขึ้นมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ และด้วยความเป็นดั้งเดิมของมันน่ะครับ ความเป็นดั้งเดิมของมันทำให้ อ่า คนกลับมานิยมเลี้ยงมัน ชอบมัน
อ๋อโอเค
เพราะความเป็นดั้งเดิมนี่แหละครับ
ความเป็นดั้งเดิม คืออันนี้เป็นปลากัดแบบที่อยู่มาอย่างยั่งยืนยาวนาน
ใช่ครับ ใช่ครับนี่คือของเราจริง ๆ ที่อยู่กับประเทศไทยมาจริง
ใช่ปะ
ๆ ครับ
อย่างสายพันธุ์อื่นก็คือแตกสายพันธุ์ออกมาจากพวกเหล่านี้แหละ
ครับก็คือเนี่ยครับ ตัว Splendens เนี่ยครับ ปลากัดป่าภาคกลางเนี่ยเป็นต้นสายของปลากัดสวยงามทั้งหมดทั่วโลก
อ่ะฮะ ว้าวนะคะ
ไปจากตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ ครับ ไปจาก Betta Splendens ของ บ ของ ของบ้านเราเลยครับ
โอเคนะ ก็คงจะมีสายพันธุ์ที่เป็นตัวหลักๆแล้วพี่ก็ขยายพันธุ์จากตัวนั้นมันก็เลยเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมแท้ๆออกมาตลอด
ไม่ใช่ครับ ของเราเนี่ย อ่า สายพันธุ์ดั้งเดิม คำว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม
อ๋อ
คือมันอยู่ของมันในแต่ละแหล่ง แต่ละแหล่ง แต่ละภาคของมันอยู่แล้ว แล้วเราไปคัดตัวสวย
อ๋อ
ๆ พ่อแม่พันธุ์สวย ๆ ในแหล่งธรรมชาตินะครับ มาเพาะขยายพันธุ์
ปลากัดตามแหล่งธรรมชาติ
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกปลากัดนาเลยปะ
อา ใช่ครับ ภาคอีสานก็จะมีชนิดหนึ่งภาคกลางภาคเหนือก็ชนิดหนึ่ง
อ๋อเข้าใจละ
อ่า หย่อมมหาชัยตรงนี้ ป่าจากมหาชัยก็จะมีชนิดหนึ่ง
อ๋อ
อย่างเงี้ย ภาคใต้ก็ตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปจนถึงมาเลเซียก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ
อ่ะโอเคค่ะทิ้งท้ายเบอร์โทรศัพท์ให้หน่อยค่ะว่าติดต่อพี่ได้ยังไงบ้างเผื่อคนสนใจเพิ่มเติม
ครับ ครับผม อ่า ก็ตามเฟซบุ๊กนะครับ กิตติกรฟาร์ม ไทยแลนด์เบต้า แล้วก็ อ่า เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า ครับ
นะคะ มาอุดหนุนกันได้ค่ะ ราคามันก็ไม่ได้สูงมากหรอกอย่างประมาณสองร้อยห้าสิบเมื่อกี้ถามอยู่ว่าสนใจอยากจะซื้อกลับไปฝากคนที่แถวบ้านนะคะก็ฝากซื้อมา
ครับผม ครับ
ตรงนี้อยู่ตรงโซนหมา กี่เดือนแล้วคะ หมา อู้ยังไง ตาแม่ อืมอย่าเลียมือสิ หมาเอื้อ โอเคอยู่โซนกระต่าย <laughs> ฮะฮะ ฮะ นิ่งกันหมดเลย ไม่กล้าจับตัวเนี้ยมันก็น่ากลัว ไม่จับดีกว่า
ตอนนี้แนนก็ได้แหนมมากินกันเอ่อหิวแล้วเรียบร้อย บ้า นี่นี่เขาเรียกว่าเป็นปลากัดปลากัดป่า แต่ว่าคุณไมค์เขาบอกว่า ถ้าแม่ปลากัดป่าตื่นเนี่ยปลากัดทั่วไปแหละเขาต้องปิดอย่างนี้แหละกันแสงแล้วก็เอาไปถึงปุ๊บก็เอาไปใส่น้ำในปริมาณที่พอดี แล้วก็ต้องปิดฝาด้วยไม่งั้นมันจะกระโดดกระดึงออกมานะคะ ปิดเบรกกันสองคนอย่างงค่ะใครเป็นพิธีกรรู้ตัวค่ะว่าคุณไมค์สวยกว่า นี่ดึงมาก็เครียดเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร แฟนรายการเราเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อเห็นชอบผู้หญิงน่ารักน่ารักกันเยอะใช่ป่ะก็เนี่ยจัดให้อันนี้ทีมงาน Fish Village มาได้เจอด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่เก่งโอ้โหวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมร้านพี่ครับอ่าพี่เก่งครับที่ร้านพี่นี่ก็จะมี
ครับ
ขายพวกอุปกรณ์การเลี้ยงปลาทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่เกี่ยวกับพวกตกแต่งตู้ปลา
ครับ
มีอาหารปลา
ครับ
เป็นพวกต้นไม้ครับ
อ๋อพวกต้นไม้น้ำ
ใช่
ก็ก็คือเกี่ยวพวกอุปกรณ์เลี้ยงปลาทั้งหมดครบ
ใช่
แต่เท่าที่ผมทราบมานี่ร้านพี่เก่งนี่เป็นร้านที่ขายราคาส่งที่มีราคาค่อนข้างจะถูก ก็คือ
ก็ลูกค้าโดยรวมครับ มาจากทุกพื้นที่
อ๋อมาจากทุกภาคเลยนะฮะส่วนมากมารับก็ส่วนมากจะเป็นลูกค้าร้านปลาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อ ก็ที่ดูนี่ของพี่เก่งไม่ครบนะอาหารปั๊มน้ำปั๊มลม
ใช่
พวกอุปกรณ์เลี้ยงทั้งหมดครบครันคือมาที่นี่มีหมด